สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทดสอบจะมารีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ นี่คือ LG BLURAY BD หกสองศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc ที่รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับ คุณผู้ชมครับ มาดูโลโก้กันนะครับ ก็จะเห็นเป็นโลโก้ LG แล้วก็ สาม ดี นะครับ หรือว่า สาม มิตินั่นเอง แล้วก็โลโก้ของ Wi-Fi นะครับ นี่ครับ เป็นโลโก้ของ Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อในระบบออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์ภายนอกนะครับ External Hard Disk ก็เสียบได้ อันนี้ dlna นะครับของ LG เขาก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ อย่างเช่นมือถือประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม ดี นะครับ หรือว่า Blu-ray Disc สาม มิติ ยี่ห้อ LG นะครับ LG BLURAY Player นะครับ BD หกสองศูนย์ นะครับ เครื่องเล่น Blu-ray Disc LG รุ่น BD หกสองศูนย์ นั่นเองนะครับ ไปดูช่องต่อทางด้านหลังกันครับ ในส่วนช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องต่อ เอ วี นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับสำหรับต่อกับทีวีรุ่นเก่านะครับ แล้วก็เสียบสายแลนได้นะครับ แล้วก็เป็นช่อง Optical นะครับ ถอดรหัสเสียง ดี ที เอส ห้าจุดหนึ่ง นะครับ Optical นะครับ ตรงนี้สายแลนแล้วก็ Optical แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ เอ วี นะครับ ที่มีอยู่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ตัวนี้มี Wi-Fi ในตัวนะครับ รับ Wi-Fi ได้เลย แล้วก็มี Netflix นะครับ สามารถ อ่าขออภัยนะครับ เมื่อสักครู่เห็นเท้านะครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่ออ่า Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อ Netflix ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับอ้าวเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา ผมทดสอบกับทีวีนะครับ วันนี้ทีวี LG เช่นกัน สาม ดี ด้วยนะครับ ทีวี LG สาม ดี ตัวนี้ก็ Blu-ray สาม ดี นะครับ หรือ สาม มิตินี่ครับ หลังจากที่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับวันนี้ผมต่ออากับ external hard disk ไปแล้วนะครับ ต่อ hard disk เสียบเข้า ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวจะลองแผ่นให้ดูก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเมนูนะครับอ่ะมาดูการเซตค่าต่างๆนะครับ ของเมนูต่างๆ มาดูที่การตั้งค่าผมตั้งภาษาไทยไว้แล้วนะครับ อ่าหน้าจอนะครับตรงนี้ ก็มุมมองก็ สิบหกส่วนเก้า เต็มความละเอียดก็อัตโนมัติไว้การแสดงผลแบบ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ก็ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ โหมด สาม มิตินะครับ ก็เปิดไว้นะครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบแผ่น สาม ดี หรือ สาม มิติให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้แหละครับอ่าลองแผ่นให้ดูนะครับ แผ่นแรกที่ผมจะทดสอบ ผมจะทดสอบให้ทุกท่านดูแผ่นก๊อปกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นแผ่นก๊อปปี้นะครับ ดูก็รู้นะครับ แผ่นปรินโก้นะครับ เป็นก๊อปปี้หนังมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ความสามารถในการอ่านแผ่นนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่านแผ่นก๊อปได้ดีหรือไม่อย่างไรนะครับ มาดูกันใส่แผ่นเข้าไปแล้ว มันก็จะหมุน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 อยู่นะครับ ตรงนั้นอ่ามาแล้วนะครับนี่ครับ อ่าเขาเป็นแผ่นก๊อปมานะครับ เป็นแผ่นก๊อปมาว่า มันก็จะมี title มีอะไรให้ดูเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองลอง ลองลองเล่นดูสักตอนหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นก๊อปนะครับ อันนี้ กด play แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ เขาก๊อปมาจากช่องสามนะครับ นี่ครับ อ่ะพอแล้วนะครับ ให้รู้ว่าอ่านแผ่นก๊อปได้ก็พอนะครับ อ่านแผ่นก๊อปได้ดีทีเดียวนะครับ อันนี้แผ่น ดี วี ดี ก๊อปนะครับ ผมไม่มีแผ่นพวกอย่างอื่นลองเลยมีเป็น ดี วี ดี แล้วก็แผ่นก๊อปนะครับมา อันนี้เป็น Blu-ray นะครับ ทีนี้ Blu-ray ก็เป็น Blu-ray แผ่นก๊อปปี้นะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับอ่าสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้รีโมทนะครับ อันนี้เป็นแผ่น Blu-ray แผ่นก๊อปนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับ หมุน กำลังอ่านอยู่นะครับ Blu-ray disc นะครับอ่าอ่านเรียบร้อยนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบกำลังรีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ ตอนนี้มันขึ้นมาให้เลือกภาษานะครับ เราก็ ไม่เลือกก็กด English นะครับ กด Play ไปได้เลยนะครับ คุณผู้ชม อ่าผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าจะเอาไทยก็ต้องเลื่อนลงมาครับนี่ครับ ผมทดสอบกับจอกับทีวีนะครับ หกสิบ นิ้วนะครับ Smart แอล อี ดี ที วี แล้วก็ สาม ดี ด้วยนะครับ เครื่องนี้นะครับ ทีวีตัวนี้รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับ คุณผู้ชม มาแล้วครับ เห็นเมนูแล้ว ก็ถือว่าสุดยอดทีเดียวครับเครื่องนี้ และที่สำคัญนะครับ ผมได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไปแล้วนะครับ อือหือภาพสวยมากครับคุณผู้ชมครับ ภาพสวยแจ่มสุดๆครับ ภาพเสียงนี่แจ่มจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อือหือสุดยอดเลยครับ สุดยอดครับสำหรับ Blu-ray LG สาม ดี ตัวนี้นะครับ รองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับ หรือว่า สาม มิตินะครับ เอาละครับ ผมจะ stop นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดในตัวเครื่องก็ได้นะครับ แล้วก็เอาออกมานะครับ เอาแผ่นออก เดี๋ยวผมจะทดสอบ แผ่นอื่นๆให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ อ่า ทดสอบหลายๆแผ่นนะครับ จะได้ดูว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ มาแผ่นก๊อปอีก ผมไม่มีแผ่นแท้นะครับ มีแต่แผ่นก๊อปเลย อ่า Jurassic World นะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ มาดูกันนะครับ ภาพคมชัดของ Blu-ray Disc นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับคุณผู้ชมครับ ภาพแจ่มชัดให้รายละเอียดนี้สุดๆเลยครับ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี อ่ามาแล้วครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละครับสำหรับ Blu-ray นะครับ แผ่น Blu-ray มาแล้วครับ อืมจอใหญ่เต็มตาเลยครับทีวี หกสิบ นิ้วตัวนี้ เวลาดูภาพยนตร์ต่างๆ นี้สะใจดีมากครับ หกสิบ นิ้วครับ หกสิบ นิ้วสมาร์ททีวีแล้วก็เป็น Blu-ray อ่าเป็นเครื่องเป็นทีวี สาม ดี นะครับทีวี สาม มิติ ซึ่งหายากมากนะครับพักช่วงนี้นี่ถ้าหาซื้อใหม่จะไม่มีเลยนะครับ มีแต่ของมือสองนะครับเขาเลิกผลิตทีวี สาม มิติ หรือว่าเลิกผลิตทีวี สาม ดี มาแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการเลือกภาษาให้มันนะครับเครื่องเล่น Blu-ray ก็จะแบบนี้นะครับ แต่ว่าบางครั้งก็ไม่ต้องเลือกก็กด play ได้เลย แต่ตัวนี้จะต้องเลือกภาษาให้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Blu-ray Disc เครื่องไหนไม่มีรีโมทนี้ยากเลยครับเล่นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเจอแผ่นแบบนี้ เราก็เลือกภาษานะครับ English หรือว่าโปรตุเกสนะครับ ก็โปรตุเกสนั่นแหละครับ แต่ภาษาอังกฤษจะอ่านว่าโปรตุเกสนะครับ ผมไม่เลือกเลือกภาษาอังกฤษก็ Enter ไปได้เลยนะครับ Enter แล้วก็ทำการเล่นไปเลยครับ อ่าเล่นแผ่นภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ มาดูความแจ่มความสว่างความคมชัดของเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม มิตินะครับ หรือว่า Blu-ray Disc สาม ดี ยี่ห้อ LG รุ่น บี ดี หกสองศูนย์ นะครับ วันนี้ Sisaket Channel ทำการทดสอบทำการรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแบบยาวๆแบบจุใจไปเลยครับ มาดูกันนะครับว่าเครื่องเล่น Blu-ray Disc สาม มิติของยี่ห้อ LG ทำอะไรได้บ้างครับมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ อ่า มันขึ้นมาแบบนี้ให้เรากด Enter หรือกด Play ได้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วมันก็จะเล่นนะครับ เครื่องสภาพเครื่องนี้สวยเลยนะครับ ผมให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับไร้สวยใสไร้ไร้รอยเลย คุณผู้ชมดูด้วยสายตาตัวเองได้เลยครับถ้าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ให้ดูด้วยสายตาทุกท่านนะครับ ว่าเครื่องนี้มันสภาพสวยไหม ดูได้เลยนะครับ นี่สภาพสวยแจ่มสุดๆครับ ไร้รอยครับ ตัวนี้ไม่มีที่ติ ช่องต่อก็ครบครันนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Optical แล้วก็ เอ วี นะครับ เหลืองแดงขาว อือหือดูครับคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆครับสำหรับ LG BLU-ray Disc ตัวนี้นะครับ อ่ะ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวลองแผ่นอื่นๆบ้างมีแผ่นที่จะให้ลองอยู่หลายแผ่นทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ กดเอาแผ่นออกนะครับ เดี๋ยวลองดูแผ่นอื่นๆบ้างนะครับ อ่ะอ่ะมาดู Train to Busan นะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan นะครับ อ่ามาดูกันครับหมุนติ้วๆแล้วครับทีนี้ก็โหลดมาภาพมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับเครื่องเล่น Blu-ray Disc แอล จี ตัวนี้ ครบครันนะครับ การเล่นแผ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray แล้วก็ Blu-ray Disc สาม ดี หรือว่า Blu-ray Disc สามมิตินั่นเองนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อือหือวันนี้ผมจะรีวิวให้ดูยาวๆเลยครับ จนครบทุก นี่ครับก็จะขึ้นเมนูมาให้เรากด play นะครับ อ่ะแต่ผมจะลองแผ่นอื่นเลยไม่ต้อง play นะครับ เพราะว่าให้ใส่แผ่นเข้าไปเห็นมันอ่าน title ขึ้นมาแบบนี้ก็ทราบแล้วนะครับ ว่ามันอ่านได้แน่นอนนะครับมา ดูแผ่นอื่นๆกัน ทีนี้ ดูแผ่นปกติ Blu-ray ปกติไปแล้ว ทีนี้มาดูแผ่น Blu-ray สาม ดี หรือว่าสามมิตินะครับ นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นโลโก้ สาม ดี นะครับ สาม ดี ก็ใส่เข้าไปเลยครับ ทีวีก็ต้องเป็น สาม ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้ สาม ดี นะครับ แต่ผมจะทดสอบการอ่านแผ่นให้ดูนะครับ ว่าการอ่านแผ่น สาม ดี นั้นมันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ สำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc บี ดี หกสองศูนย์ แอล จี ตัวนี้นะครับ อ่ะมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาพซ้อนๆนะครับ ถ้าเป็นแผ่น Blu-ray สาม ดี นะครับคุณผู้ชมครับ ภาพที่เล่นมันก็จะออกซ้อนๆนะครับ เนื่องจาก สาม ดี นะครับ ถ้าทีวีท่านใดรองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับ มันก็จะขึ้นภาพซ้อนๆแบบนี้ครับ นี่ครับภาพซ้อนเลยนะครับ ถ้าหากว่าทีวีเราเป็นระบบภาพ สาม ดี นะครับ มันก็จะมีโลโก้แบบนี้นะครับ สาม ดี แบบนี้ให้เรากด ถ้าเราไม่ต้องการ สาม ดี แล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะปิดนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นคำว่า สาม ดี off นะครับ ก็คือ สาม ดี ปิดไว้ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะขึ้นว่า สาม ดี is on นะครับ put on ทรี ดี glasses นะครับ ก็ มันบอกว่าเล่นแบบโหมด สาม ดี ให้สวมแว่นตานั่นเองอ่าให้ทุกท่านดู
ในครั้งอดีตกาล
ภาพมันก็จะเป็นซ้อนๆนะครับ อันนี้เป็น
เทพอสูร
ปิดไว้นะครับ สาม ดี off แล้วปิด สาม ดี มันก็ไม่ซ้อนก็ดูในระบบปกตินะครับ
แต่โลกมนุษย์ขึ้นเทพลูซิ
ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็เปิดโหมดสามดี
คือผู้สังหารคราเคน และ
มันก็จะเป็นภาพซ้อนๆ ต้องสวมแว่นตา สาม มิติดูนะครับตัวนี้
ด้วยความกล้าหาญข้าเสนอตำแหน่งให้เขาอยู่ข้างบัลลังก์ข้า
นี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เล่นแผ่นสามดีอ่ะ
แต่ว่าเพอร์ซิอุสมีปณิธาน
เดี๋ยวผม stop นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว stop แล้วก็ เอาแผ่นอื่นๆให้ทุกท่านได้ดูกันอีกนะครับ อ่า นี่แผ่น สาม ดี นะครับ มี สาม ดี อีกครับ ตัวนี้เป็นแผ่นทดสอบนะครับ แผ่น แผ่นทดสอบ อ่า Blu-ray นะครับ สาม ดี เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ดิสหนึ่งนะครับ Blu-ray สาม ดี เป็นแผ่นทดสอบที่แถมมากับ ทีวี ซัมซุง อะไรประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เป็นแผ่นทดสอบครับ Blu-ray สาม ดี นะครับ อ่า ใส่เข้าไปแล้วเป็นไงครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ภาพมันก็จะซ้อนๆ เห็นไหมครับ โลโก้ ซัมซุง นี่ซ้อนกันเลยนะครับ อ่า แผ่นแถมมากับ ซัมซุง แต่ว่าจอทีวีนี้เป็น LG นะครับ นี่ครับ อ่า มัน มัน มันเป็นซ้อนๆ เห็นไหมครับ แล้วก็มันให้เลือกนะครับว่าจะเล่นนะครับ Samsung ทรี ดี Documentary นะครับ ก็คือ Samsung อ่า Documentary ก็คือ อ่า อะไรครับ ก็เรียกว่า อ่า สารคดีนะครับ สารคดีคำว่า documentary นะครับ ภาษาไทยก็คือสารคดี ทรี ดี documentary นะครับ เราเลือกภาษาอังกฤษไปได้เลยนะครับ ก็เลือกภาษาอังกฤษไปได้เลย แล้วมันก็จะเล่น นี่ครับ นี่ครับ ก็มันให้เลือก play all แล้วก็จะ play all ไปนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แผ่น ทรี ดี นะครับ เป็นแผ่นสามมิตินะครับของ อ่า ที่แผ่นที่แถมมาเป็นแผ่นสามมิตินะครับ ที่จะต้องสวมแว่นตาดูเห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันจะซ้อนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเอาแว่นตามาสวมสวมดูแล้วผมจะได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ถูกนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเอาแว่นสามมิติมาลองเลย นี่ครับ นี่ครับ ผมมีแว่นสามมิตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเลยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมหลังจากที่สวมแว่นตาดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นประมาณว่า ภาพลอยออกมานะครับ ที่เราดูนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ผมสวมแว่นตาดูครับ คุณผู้ชม โอ้โห เหมือนผมอยู่ใต้ท้องทะเลที่มีน้ำเลยครับ คุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห สุดๆจริง ๆ ครับ คุณผู้ชมนี่ แว่นตาสามมิตินะครับ โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมต้องถอยออกมาดูหน่อย โอ้โห แม่คุณผู้ชมครับ ผมถอยหลังออกมาดูนะครับ โอ้โห เป็นภาพที่มิติล้ำลึกจริงๆอุ้ย โอ้โห ตัวนี้มันโผล่มาจะชนหน้าผมแล้วนะครับ คุณผู้ชมนี่สวมแว่นนะครับ กรณีที่สวมแว่นตาดูแบบนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องรีวิวเสร็จ ผมจะต้องมาดูหาโอกาสมาดู สาม ดี แล้วครับ คุณผู้ชมครับ
His name is Cal, the Gentle One.
สุดยอดจริง ๆ ครับ สำหรับ เจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับ พอแล้วนะครับ สรุปนะครับเล่น แผ่น ดี วี ดี ก๊อปได้นะครับ แล้วก็ Blu-ray ก๊อปได้ แล้วก็ Blu-ray สาม ดี นะครับก๊อปได้ด้วยนะครับ เล่นแผ่นก๊อปทั้งนั้นเลยนะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับ ตัวนี้เป็น LG BD หกสองศูนย์ ตัวนี้ถือว่าสุดยอดทีเดียวครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ไปดูกันต่อว่าจะมีอะไรให้เล่นอีกนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกัน อ่ะมีอะไรให้เล่นอีกนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับนี่ครับ อ่ะ ผมเสียบ external hard disk ไว้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ external hard disk ลูกสีฟ้าๆนี่แหละครับเสียบเข้า ยู เอส บี ตรงนี้มาดูกัน เราก็จะเปิดเข้าไปเลยนะครับในคำว่า ยู เอส บี ก็กดเข้าไปนะครับ ทีนี้ ยู เอส บี ก็จะมี อ่าหนังที่เราเก็บไว้อยู่ในโฟลเดอร์ไหนเนี่ยผมทดสอบไว้ในนี้ผม เอาหนังทดสอบมาใส่ไว้นะครับก็เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า จะเป็นยังไงกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ เดี๋ยวทดสอบนะครับเดี๋ยวว่า มาดูกันว่าการทดสอบนั้น มันจะดีงามขนาดไหนมันจะแจ่มชัดขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะมาดูเรื่องนี้แหละครับ มาแล้วนะครับนี่
No banner, only Hulk.
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆนะครับนี่เล่นจากแผ่นฮาร์ดดิสก์นะครับเออเล่นจาก ยู เอส บี นะครับ โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ผมเล่นจากฮาร์ดดิสก์นะครับ สุดยอดครับคุณผู้ชม LG BD หกสองศูนย์ นะครับเครื่องเล่น Blu-ray สามมิติ เครื่องเล่น Blu-ray สาม ดี นะครับอ่านทุกแผ่นครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับดูครับ โอ้โหดูภาพครับคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ เครื่องนี้ลืมบอกราคาทุกท่านนะครับเครื่องนี้ขายในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ